ว้าว
เข้าเกมเร็วเวอร์
โกดังคร่ำครวญ นี่ต้องเว้นวรรคให้ถูก
สวัสดีทุกคน อ้าวมีกั้นเครื่องอีกแล้วอ้วกวะเนี่ย
กันเครื่อง ไม่อ้วกไม่อ้วก
ไอ้เนิร์ดเนิร์ดเนิร์ดเสียงเหมือนเนิร์ดเลยอ่ะ
เนิร์ดเนิร์ด เนิร์ดเนิร์ดเนิร์ด
เนื้อดิเนื้อดิจะไปเหลืออะไรล่ะ
ไอ้ตรงโอ้มีโทเทมในที่ลับ แค่อยู่
จะทำอะไรเดินไฟเหรอ
ธรรมดา
เจอกูและบอ
กูเห็นเจอคนย่อของกล้าเจอไอ้กล้าไอ้กล้ามันเจอไอ้กล้าแล้วไป
เจอแล้ว
ไอ้กล้าอยู่บ้านเล็ก ปักไว้ปิดทางปิดทาง กล้ามึงแตกเร็วปะเนี่ย
ไม่ ยังรอได้อยู่
น้องกล้วยน้องกล้วยตามมา
มันน่าจะอยู่โซนโน้น
เล่นกันเนิร์ดต้องเข้าเมททึบเว้ย
ใช่
ต้องให้มันบังสายตาไว้อะ
ทานาอีกแล้วกูระเบิดจริงๆ
โอ้ใครลากมาบ้านเหลี่ยมเนี่ย
ไม่กูอยู่ตั้งนานแล้ว
มันอยู่บ้านเหลี่ยมตั้งนานแล้วอาร์ต
อ้าวเหรอ มันเข้าไปในเม็ดทึบอะ
รู้แล้ว
กล้วยกล้วยเอาอีกแล้ว
อ้าวอยู่ดีเฉยเลย
อ้า
เอ้าเฮ้ย
เห็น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 
ทำไมทีเดียวล้มเลยอะ เห็นดิ ชุดแดงซะด้วยชุดเลือดชุดเลือด
ไม่มันเป็นชุดของมันไม่ใช่ชุดเลือดเป็นชุดเซ็ต
มาทางนี้ปะ
แต่ได้นะ
ใช่ดิ
โอ้โหมัน
แต่ลุกนะแต่ลุกนะ
ตีไกลมาก
แต่ละลุกนะ
กูออกมาจากไอ้กล้วยก่อนแล้ว <laughs> ไปดีกว่า
เออ
เฮ้ย มันหมดเร็วมากอะ ก็คือเป็นต้นกล้านะที่รอด
อ้าวโดนอุ้มไว้ไว้
อีกแหละ
มึงเสือกไปยืนใกล้เขาอะ
<laughs> เออ
มันมีตีล้มแล้วกรีดมั้งรู้สึก
ไม่รู้มันน่าจะกลับมาแหละ
ลม เสร็จอยู่แล้ว
เดินคอริงแน่นอน
ใช่มีเปิดตู้ด้วย
แต่ตู้เขาเติมขวานเปล่า
เติมขวานเติมขวาน
ไม่ได้เหรอไม่ใช่เหรอ
ต้องช่วยปะ
ไม่เดี๋ยวกูไปช่วยเองกูมีบอโร่
ช่วยได้ ช่วยอะไรก็ได้
มันเห็นกู
กล้วยปั่นเครื่องนี้
มีแทงหลังอยู่
เออช่วยเลยช่วยเลยไป
ให้เสร็จอะ
โอ้ยตึกตึก
มันโซนไหม
อยู่บนเนินนะกำลังมากำลังมากำลังมา กำลังมา
ไม่เป็นไรมันมีแทงหลังกล้วยฉีกไปเลย
เข้ามาดิครับ
อ๋อ
เอ้ยมึงอย่าเก็บดิก็มันมีทานา
ใจเย็นดิ
กล้วยเครื่องเดิมเราเสร็จยังอ่ะ
ยัง
เชื่อไหมว่าถึงล้มมันก็ไม่อุ้ม
อ่า
อ้าว
อ้าวอ้าว
มึงยืนที่สองคนอ่ะมัน
อ้าว
กล้วยพยายามวิ่งหาที่หลบสายตามันนั่นแล้วก็วิ่งย้อนกลับ
ไปอยู่กล้วยแล้ว
อ่าหายเจ็บแล้ว
อ่า
โอ้
มีคนเจ็บแทนแล้วไม่รู้ตัวเปล่า
พับไม้พับไม้อุ้มแหละ
กูขอเครื่องนี้ให้เสร็จก่อนแล้วกันนะจ๊ะ
ที่เดิม เฮ้ยมันเห็นกู
มันไปนะไอคนนั้น
เออรู้แล้วรู้แล้วหากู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 
ช่วยเราช่วยได้ป่ะเราช่วยก่อนแล้วกันเนาะ
เราก่อนก็ได้ ใครไอ้นี่
เดี๋ยวอาร์ตลงมาเลย มันอยู่กับก้าว
ปั่นอยู่
เดี๋ยวกูเดี๋ยวกู
เดี๋ยวขอเครื่องเสร็จก่อนนะ
กล้วยเสร็จแล้วเสร็จแล้วเข้าในนี้ไปตรงนี้เข้าเน็ตนู้นไป
หาไม่เจอหาไม่เจอหาไม่เจอ
เข้าเน็ตนู้น
กลับกลับกลับ
ไปเดี๋ยวบล็อกให้
เสร็จเครื่องหนึ่ง
กูปั่นเครื่องโกดังก่อนแป๊บ
กล้วยมองหลังด้วยดิเพื่อน
หัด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 
เออ
ไอ้หน้าต่างจุ๊บเด็กเปิดนี่
กล้วยไปไหนกล้วยไปไหน
แต่มึงจะจุกกับเนิร์ดเหรอฮะ
ไม่
ถามจริงจุกเด็กกับเนิร์ดเหรอ <laughs> เอาเรื่อง
โอเค ไม่อุ้มกูไม่อุ้ม
ได้เครื่องโกดังได้เครื่องโกดัง
ได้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 
ได้
กล้วยไปหาเครื่องปั่นเลย
นี่มันมีอีกเครื่องตรงเนี้ยเมื่อกี้เห็นคนปั่นอยู่
ฮุกเดิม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 
มาแล้ว ฮุกเดิมกล้วยฮุกเดิมกล้วยฮุกเดิมกล้วยรู้ละ
ฮุกยอดฮิตฮุก
เออ
ไม่อันนี้เครื่องกูปั่นไว้
มาปะเนี่ย
ไปชัวร์แน่นอนผมมี
ไป
Borrowed Time ติดนะติด borrow นะติด
มา โอ้โหมัน
borrow
ปั่นตรงเครื่องที่พัด
ลิงก์ใจจังเลยอะ
ผ่านมาก่อนหน้านี้
มันไม่ตามว่ะมันตามมึงอะอาร์ต ปั่นไปเลยกล้วย
มันหัวใจเต้นอ่ะ
อ๋องั้นหลบนิ่งๆไว้ก่อนไม่ต้องปั่น
อ้าว
อ้าวสวัสดี
อ้าว วิ่งฉีกวิ่งฉีกให้เพื่อนไป
พาใครมาด้วยอ่ะ
เฮ้ยตรงไม้ตรงไม้ตรงไม้
ไม่ทันหรอกเดี๋ยว
ไม่ไม้แล้วไม่ไม้แล้วไม่ไม้แล้วไม่ทันไม่ทันไม่ทัน
ไม้เหรอ
เฮ้ยมีคนแอบตู้มีคนแอบตู้
เดี๋ยวเล่นเองเดี๋ยวเล่นเอง
นิ่งๆไว้นิ่งๆไว้
แหม
เอา
<laughs> มันมีไอ้นั่นแน่เลยอ่ะเสียงแหบ
กล้วยวิ่งเข้าตู้เหรอกล้วยวิ่งเข้าตู้เหรอ
แหม
ดังอ่ะ มันมีเสียงแหบดังแน่เลย
เฮ้ยวาง
แล้วทำไมวางอ่ะ
วางดิมันจะหาอีกสองคน
โซนแสดงว่าโซน
จริงมันไปโซนสองคน
กล้วยรีโคบไว้
อ่าได้
กล้ามึง
ไม่ควรกูไม่ควรอยู่ตรงนี้ มันอยู่นะบ้านเล็กแป๊บนึง
เดี๋ยวกูลากออกมา
โซนแหละโซนแหละ
เราต้องไปคู่ปะ
กูดึงก่อนกูดึงก่อนกูดึงเอ้ยมันเห็น เฮ้ยมันเห็นกูไม่เห็นกูเดี๋ยวกูลากไปให้เดี๋ยวกูลากไปให้
บอลโลอยู่ในใจบอลโลอยู่ในใจ
ไม่ตามไม่ตามไม่ตาม
ซัมวันซัมวันวิ่งมาซัมวัน
ต้องเจ็บ
ต้องเข้าด้วยกันเลย
ต้องดึงต้องดึงต้อง
มันดัก
เออต้องเข้าแล้วกูไปฉีกกันกูดึงเองกูดึงเอง
ดึงต้องดึง สวย
เอา
ไปดิไปดิสัตว์ไปออกไป
กล้วยเก้าเก้ายัง
ดีโคบดีโคบดีโคบ
แล้ว
อยู่นิ่งๆอยู่นิ่งๆ
ไอ้อาร์ตมีแทงหลัง
ไปไปไปก่อนไปก่อน
อ๋อ
โอเค
เรียบร้อยแตกหมด
โอเค
ปุ่มมันค้างประเด็นเอง
โอเคไม่เห็น
อุ้มกูอุ้มกูอุ้มกู
มีลูกเองมีลูกเองมีลูกเอง
เอ อ มันไม่น่าเห็นกู
เตรียมพับไม้ กล้าไกลไปนั้นอ่ะแต่วิ่งมาพับไม้ไม่ทันเรา
ไม่
มันกระทืบเครื่อง
ไม่เห็นไม่เห็นไม่เห็น
ไปครับรอแล้วครับ
เอาไอ้
เฮ้ยลุกไปตรงนั้น
บอลโลบอลโลบอลโล
มันเป็นแผนมันเป็นแผน
กล้วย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 ยัง
ไปก่อนนะ
99แล้วมั้งเว้ย
เก้าแล้วเก้าแล้ว
ไปก่อนนะไปก่อนนะเดี๋ยวกูกลับมา
ไปก่อนไปก่อน
เก้าแล้วนอนแล้ว
เดี๋ยวกูไปฮิวก่อนเดี๋ยวกูกลับมา
ใจเย็นดิน้องใจเย็นดิน้อง
โอ้ยข้างหลังจะหมดแล้ว
ใจเย็นดิน้อง
ไปพัด99 99
ไปไปไปก่อนมึงหุบปากไปก่อนมึงหุบปากไปก่อน
ตามกูตามกูตามกูเอ้ยกลับไปกลับไป
มึงนอนไปก่อนมึงนอนเงียบๆไปก่อน
ไอ้เหี้ย
เฮ้ยอย่าอุ้มอย่า
ลุกยัง เลยล่ะ
เห็นไหมมึงนอนเงียบๆไปก่อนเลยสัตว์เหี้ย
เก้าเก้ายังกล้วย
ยัง80
ได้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 
อย่า
มันมาข้างหน้าเรานะข้างหน้าเรานะครับ
ตาย
เฮ้ย
แล้วกูอยู่นะ
เฮ้ย
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร มันไม่อุ้มมึงหรอก
ไอ้กล้วยแห้งตายเดี๋ยวกูดูทรงแล้วไอ้กล้วยแห้งตาย
ของจริง
ว่า
กล้วยมีโคไปกล้วย
เต็มแล้วเต็มแล้ว
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้มันอุ้มมันอุ้ม
แป๊บนึงนะแป๊บนึง
อุ้มนะ
ไปเฮียไป
ไม่เป็นไรพึ่งเป็นแรกไปไอ้นี่ก่อนก็ได้
มึงรู้จัก วิศวกรเปล่า
ไอ้สัตว์หิวให้กูด้วย
กูจะฝึก กู
อยู่โกดังอยู่โกดังอยู่โกดังใหญ่
วิศวกรทั้งหลาย โอเคโอเค
อุ้ยอุ้ยทำไม
กล้วยเฟสสองกดไว้กดไว้กดไว้
ไอ้คน
อันนี้ไม่หลุดแล้ว
เออดีดีดีแป๊บหนึ่งแป๊บเดียว
อยู่กันก่อนไหม
มึงอยู่เฉยๆสิ
อยู่ไหน
อยู่เครื่องไอ้กล้วยตรงเนินปะ
มีใครมี Borrowed Time ปะ
ไม่มีนอกจากมึง
ไอ้เหี้ย
มี
อ๋อ
อ๋อโอเค
อยู่ในใจอยู่ในใจ
ไอ้ตัด
ไม่ใช่ของไอ้สัตว์
มันโซนปะถ้าไม่โซนกูจะไปดึง
ไม่ได้ยินเสียงหัวใจนะ
มันน่าจะโซนอ่ะ
มึงอะไปช่วยมันหน่อยเร็ว
เออกูช่วยเองกูช่วยเองกูช่วยเอง
ไม่เอาเราไม่ไปกันสองคนเหรอ
มันต้องไปสองคนหรือเปล่ามันต้องแบบ
กูช่วยเองกูช่วยเองกูช่วยเอง
มึงอะ
เฮ้ยมันมา
กูช่วยเองกูช่วยเองมาแล้วมาแล้วมาแล้ว
ช่วยแล้วคิวก่อนเลยไปเลย
เอ่อ ทิวเลย
อะไรอะไรอะไรฟาร์มเหล็กไปดี
ไอ้เฮ้ยฟาร์มไม้ฟาร์มไม้ ฟาร์มไม้ฟาร์มอิฐฟาร์มอิฐเฮ้ยช่วยแล้วฮิวได้เลยมันอยู่กับอาร์ต
ฟาร์มเหล็กไปดี
อยู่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 
โอ้ยไปละ
นะ เจอกูแอบตู่ไปไง
เฮียกูไม่มีแต้มปั่นไฟเลยดิอะ
ไออาร์ตตายแล้วนะไออาร์ตโดนอีกทีตายแล้วนะ
เรียบร้อย
เรียบร้อย
ลุกยัง
ตรงนี้มัน
เลยล่ะ
โอ้โห
เขาก็อยู่ใกล้ๆมึงเสือกไปรู้
เออมึงจะลุกอะไรกันขนาดนั้นกูก็อยู่ใกล้ๆโอเคกล้วย
เดี๋ยวมันหมดไอ้นี่ก้มหน้าพอดีไง
ไประวังนะ มันมาว่ะ เนี่ยมันอยู่บ้านเล็กเว้ยระวัง
แม่กูครับ
วิ่งแยกไปปั่นเครื่องตรงนู้นเลยเดี๋ยวกูเล่นเอง มันนี่ไอเด็กเด็ก
ไป หาอีกเครื่องปั่นเลยกูจะปั่นเสร็จแล้ว
เออมันไปเครื่อง กล้วยใจเย็น
อ้าวเครื่องกูนี่
เออวิ่งฉีกมาวิ่งฉีกมากูบังให้เข้าเม็ดไป
Hello.
นะ
ลบ
กู
ไอ้กล้วย <laughs> ผิดทาง
ไม่มาเลย
วิศวกรเนี่ยตอนนี้มาดิ
ปั่นไปปั่นไปปั่นไป
นี่ไง
no
ไม่รอดแล้วไม่รอดแล้วถ้าโดนอุ้ม
เออไม่เป็นไร ไม่มีไม้ด้วย
ไม่ต้องไม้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 
มันไม่มีไม้ด้วย
เรียบร้อย
โอ้เสร็จไม้มันกระเด็นมานี่เลยล่ะ
แตก แตกหมดอย่างนี้ โอ้โห
ปุ้ง
ปั่นเครื่องตรงไหนอยู่อ่ะ
ไม่ปั่นอ่ะกูอยู่ใกล้กล้วยมากเลยอ่ะใกล้ตรงกล้วยตายอ่ะ
น่าจะมาตรงก้า
งั้นเดี๋ยวกูเล่น เอง
พยาบาลหมดแล้ว
โอเค
แหมรีบวางเลยนะ
มันมีเครื่อง มันมีเครื่องตรงไหนอีกวะ
นู่นน่ะมันมีตรงแทงน้ำตรงนั้นที่กล้วยมันปั่น
เครื่องตรงเราเกิดมั้งรู้สึก
ใช่ใช่ใช่ มันเออนี่มันอยู่ตรงแทงน้ำไม่สัตว์
ปั่นเครื่องอยู่ปั่นเครื่องอยู่
เห็นแล้วน่ะมันเห็นนะก้า
มา
ปั่นเครื่องอยู่ปั่นเครื่องอยู่
แหม
มาเล่นกับกูมา
ไม่รู้ว่าแต่รู้สึกตัวนี้มันบิงไกลมากเลย
มันเป็นปกติไว้ถ้ามันกำมือแน่นมันก็จะวิ่งแน่นอย่างนี้แหละ
อาจจะ add-on บิงไกลเปล่าหรืออะไรเงี้ย
โดน
โดนก่อนหนึ่งทีแล้วล่ะจะได้มีเดทาร์ไม่เป็นไร
อ๋อมันเป็นแผนเหรอ
อืม
ใช่ใช่มันแผน
โคตรโล่ง แปะ
อย่าเอ้ยไอ้
บอกแล้วว่ามันวิ่งไกล
แม่งเพื่อ มีลูกเอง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 มันหามึงแน่นอน
<laughs> เชื่อยัง มันวิ่งไกล เอาจริงไหมกล้าหาหลุม
มันน่าจะเป็นโซนเครื่องอะแหละเพราะว่าแถวแถวเนี้ย
ลองไปดูบนเนินไหมบนเนินยังไม่ได้ดูเลย
บนเนินกูไปดูแล้วไม่มีเมื่อกี้
เนาะ
มันจะลุกเองป่ะหรือจะให้กูไป
เดินหาไปก่อนก็ได้เดินหาไปก่อนเพราะว่ามันยังไม่อุ้มกูเลยเลยหรอก
อยู่บนเนินนี่หว่า
เออมันขึ้นบนเนินแล้ว
เห็นเหรอวะ
ไม่เห็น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 กูไม่ได้คานไปหามึงอ่ะมึงก็มันก็ไม่รู้หรอกว่ากูไปทางไหน
มันอยู่บนเนินรัวๆเลย
กูว่ามันน่าจะอยู่ตรง
มึงคิด
นี้นะ
มึงคิดว่ากูจะไปช่วยมึงเหรอ
น่าจะโซนโน้นไหม
เออน่าจะโซนตรงเนี้ย
น่าจะโซนข้างหน้ากล้าทางโน้น
ใช่ใช่ใช่
แต่ก็ไม่แน่มันอาจจะอยู่
มันยังตึกอยู่
ในโซนลึกๆทางโน้นก็ได้ ทางบ้านเล็กทางโน้นนะ
แต่กูลุกได้แล้วนะ แต่แป๊บหนึ่งั
พ ดวิ่งหาหลุมดีกว่ามั้งพัด
เออวิ่งหาหลบไปก่อนปะ
โอ้โหมันอยู่แป๊บนึงดิ
เนี่ยพัดลองวิ่งไปทางขวาเนี่ยเนี่ยลองดูโซนตรงนั้น
มันอยู่กับกูมันอยู่บนเนิน งั้นเดี๋ยวกูซื้อเวลาให้อ่ะปะล่ะ
กระโดดเบาๆนะกระโดดเบาๆนะ
ไปไหนแล้ว ว่าแม่งอยู่ ว้า
ไม่กระโดดอ่ะ
หน้ามืด เฮ้ยเดทาร์ไม่ทัน
ตรงพัดไม่มีอ่ะ สะกิดเครื่องก็พอแล้ววิ่งหาหลุม หลุมน่าอยู่ตรงต้นกล้าเอ้ยแอบตู้ก่อนแอบตู้ก่อนแอบตู้ก่อนพัดต้องแอบตู้พัดต้องแอบตู้บาร์บีคิว
อย่างงี้แปลว่ามันเห็นหลุมแล้วเปล่าวะ มันเห็นหลุมแล้วเปล่าวะ กูลงใต้ดินเหรอถ้าใต้ดินทันนะเนี่ย
กูจะตายเป็น กูจะตายเป็นเพื่อนเพื่อน
หลุดนะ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  หลุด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 
ไอ้
บ้านเหลี่ยมไม่มี
แสดงว่าโซนนู้นแหละ
โอ้ไอ้เหี้ย เอาดิเอาดิอะเอาดิอะ
แสดงว่าโซนตรงนี้
เอาดิอะกูเล่นได้เรื่อยๆอะเอาดิ
มันจะเอาบาร์บีคิวหาเว้ยต้องแอบตู้
พัดแอบเร็ว
เฮ้ยกู
นี่
คราวเนี้ย
เจอหลุมกูเจอหลุม
ไงเจอหลุมเจอหลุมเจอหลุม
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรกูตายละ
โอ้โหแอบเสียงดังมาก
ได้ยังไงมันก็ไม่ได้ยิน
แต่ก็ไม่ทันอยู่ดีอะ
ทันมันไปคนทางไปคนทาง เฮ้ยเฟสแรกเหรอ หลุดซะ หลุดซะ ปล่อยแล้วนะปล่อยแล้วนะปล่อยแล้วนะ
นี่ไง
โอเค
เฮ้ยกระโดดแบบปุ้งออกมาเลย
มึงต้องโดนตีสองทีนี่
แอบเพิ่งดีมึงลอง 3 2 1
เปิดแล้วเปิดแล้วเปิดแล้ว
0เนี่ยปุ้งปุ้งได้แล้ว
สวย
ปั๊บโนวันรอเล่นโนวันต้องปิดหลุมไม่มีโนวันหรอก
ถึงโนวันมันก็ไม่ทันอยู่ดี
ไม่มีโนวันเพราะว่ามันต้องปิดหลุมก่อน
มิสึ ลงเหอะไอ้เสียเวลาไป <laughs> มาแล้วมาแล้ว <laughs> จีจีจ้า ไม่มีโนวัน บาร์บีคิวธนากันเครื่องแล้วก็บัตรหมา
อ๋อ มีอันนี้ที่